สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรามีวิธีการทำข้าวโพดทอดและเผือกทอดเป็นสูตรสำหรับเจมาฝากกันค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาผสมแป้งเพื่อเตรียมนำไปทอดกันค่ะ เราใช้แป้งสาลี 1 ถ้วยตวงครึ่ง แป้งข้าวเจ้า 1 ถ้วยตวงครึ่ง เกลือครึ่งช้อนชา กะทิครึ่งถ้วยตวง น้ำปูนใส 2 ถ้วยตวง วิธีการทำน้ำปูนใสนะคะ เราใช้ปูนแดง 3 ช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำเปล่าค่ะ ถัดมาผงฟู 3 ช้อนชา ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ในระหว่างที่เราตีส่วนผสม ถ้าเรารู้สึกว่าแป้งยังจับตัวกันเป็นก้อนอยู่ เราสามารถเติมน้ำปูนใสลงไปเพิ่มได้นะคะ ค่อยๆเติมนะคะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ และพอส่วนผสมเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราจะใส่งาลงไปค่ะ งาสามารถใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ในวันนี้เราใส่ทั้งหมด 1 ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แป้งออกมาประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาฝานข้าวโพดกันค่ะ ข้าวโพดในวันนี้เราใช้ทั้งหมด 250 กรัมนะคะ ฝานให้ได้ออกมาเป็นลักษณะตามในคลิปเลยนะคะ และพอเราฝานข้าวโพดเสร็จแล้ว ในขั้นตอนถัดมาเราจะมาซอยเผือกกันค่ะ เราใช้มีดซอยเผือกออกมาให้เป็นเส้นๆนะคะ ในวันนี้เราใช้เผือกทั้งหมด 250 กรัมค่ะ แป้งที่เราได้ผสมเตรียมไว้ตอนต้น เราจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะ ในส่วนแรกให้เรานำข้าวโพดที่เราฝานไว้ใส่ลงไปค่ะ และถัดมานะคะ ในแป้งส่วนที่2 เราจะใส่เผือกที่เราซอยไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าไว้ให้ตัวเนื้อเผือกกับแป้งเข้ากันเลยค่ะ ในขั้นตอนถัดมาเราจะมาทอดกันค่ะ เราจะทอดข้าวโพดกันก่อนนะคะ ตักขึ้นมาให้ได้1ช้อนพูนๆแบบนี้เลยค่ะ ใส่ลงไปในกระทะทอด เวลาใส่ลงไป ใส่ลงไปให้เป็นก้อนๆนะคะ ในการทอดเราจะทอดโดยใช้ไฟกลางค่ะ ในเวลาที่เราทอด พอเราทอดมาสักพักแล้ว เขาจะลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าเขาติดกันให้เราค่อยๆคนแยกเขาออกจากกันได้นะคะ และตอนนี้เราก็ทอดมาสักพักแล้วนะคะ ข้าวโพดทอดของเราก็สีเหลืองสวยงามได้แบบนี้แล้ว ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นและพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ และในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาทอดเผือกต่อกันค่ะ เผือกทอดแบบเดียวกับข้าวโพดทอดเลยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ในวันนี้เราจะทอดเผือกแบบเป็นชิ้นๆกันด้วยค่ะ วิธีการทอดเผือกแบบเป็นชิ้นๆแบบนี้จะทอดเหมือนกล้วยทอดเลยนะคะ ทางเราแปะลิงก์ไว้ให้ด้านบนแล้ว ท่านผู้ชมสามารถกดเข้าไปรับชมได้เลยค่ะ และในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มกันค่ะ น้ำจิ้มในวันนี้เราจะใช้น้ำตาลมะพร้าว 400 กรัม น้ำเปล่า 300 ml น้ำตาลทรายแดง 1 ช้อนโต๊ะ เกลือ 3 ช้อนชา และน้ำมะขามเปียกข้นๆเลยนะคะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้น้ำตาลละลายเลยค่ะ และตอนนี้น้ำตาลก็ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเคี่ยวมาสักพักหนึ่งก็จะได้เหนียวประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำน้ำจิ้มไปพักให้เย็นตัวนะคะ และพอเขาเย็นตัวลงเขาก็จะมีความเหนียวข้นขึ้นอีกเล็กน้อยค่ะ ในขั้นตอนถัดมาเรามาจัดเสิร์ฟกันค่ะ ในนี้ก็จะมีข้าวโพดทอดและเผือกทอดที่เราได้เตรียมไว้นะคะ เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ด รับรองว่าอร่อยถูกใจทุกเพศทุกวัยแน่นอนค่ะ สูตรนี้ทำขายแล้วขายดีมากๆ ลูกค้าติดใจกลับมาซื้อซ้ำๆแน่นอนค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ในตัวน้ำจิ้มให้เราใส่ถั่วป่นและพริกป่นลงไป สามารถใส่ปริมาณได้ตามชอบเลยนะคะ น่ารับประทานมากๆค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับข้าวโพดทอดและเผือกทอดจากทางช่องขายดี Channel ของเราค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ